นอขออนุโมทนา พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโน ปริญญาธรรม9ประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อ แม่ชีเดือนคุณสมบัติซึ่งเป็นโยมแม่ ขอน้อมถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารแก่สงฆ์200 บาทเด้อโมทนาสาธุ
พอดีมีรถเพิ่นมาจากยโสครับประมาณ30คนนี่แหละโยม
เท่าไหร่ 3-4 คน
30ครับประมาณ 30นี่กำลังมาฮอดครับ
อยู่ไส โอ้ญาติโยมเบิ่งพี่น้องทางยโสเนี่ยเด้อ
เพิ่นจะมาถวาย เพิ่นจะมาถวายของ
มาเอามายกมาซะก่อน ไปเบิ่งไปรับไป พอเข้าผู้มีแห้งกระลุกเนี่ยเด้อ เพิ่นว่ามาประมาณ30ว่าซั่น <coughs> ผู้มีเหือมีแห้งแม่ซี่แม่พามพอออกไม่ออก เบิ่งแย่งซอยกัน ขออนุโมทนาเด้อรอสักนิด <coughs> ถ้าพี่น้องมาจากยโสสะก่อน แม่ใหญ่หนูกาดบารมีพร้อมบุตรหลานบ้านหัวดงนี่นอ ร่วมทำบุญบำรุงท่าขันหลวงตา400 บาทอุทิศบุญกุศลให้แก่พ่อใหญ่หนูภูลบารมี นายอำนาจบารมีนายเรืองวิสุทธยา ญาติทุกภพทุกชาติตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรนอ จึงขออนุโมทนาสาธุ อ้าวจัดโลดเด้อแม่ที่แม่หยังก็เบิ่งแย่ง อันใดเป็นอันใดสมควรจะใดพิจารณาตามสมควรเด้อญาติโยมก็เข้ามานั่งในโลดเด้อ นั่งโซฟานั่งหยังสะดวกสะดวกจะหน่อย อ้าวขออนุโมนาง <coughs> วิไลวันมังคตาโน อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร 1,100 บาทเด้อโมทนาสาธุ แล้วก็นางวิไลวันมังคตา โยมแม่ของพระอาจารย์สุคงเดชโสรโตนอ เดินทางมาจากกุสุมานจังหวัดสกลนคร ทำบุญคล้ายวันเกิด 17 กันยายน มีการตักบาตรและร่วมทำบุญสร้างตึกโรงพยาบาล ตึกสงฆ์อาพาธนอ ได้โอนปัจจัยเข้าบัญชีหลวงตาธนาคารออมสิน เวลา 7:02 น.วันนี้เองเนาะ วันที่17 กันยายน 65จำนวนเงิน 1,000 บาทเด้ออนุโมทนาสาธุ และนอกจากนั้นแม่ชีสุพรรษา เพียซ้ายสูงเนินนอพร้อมครอบครัว โยมพ่อมันบุญหลายนะโยมพ่อเนอะ ผู้เป็นลูกก็ดี อันนี้หันอนุเคราะห์เกื้อกูล ซึ่งกันและกันด้วยบุญ เนอะในร่วมบุญภัตตาหารนี่ 1,000 บาท ค่าน้ำค่าไฟอีก 1,000 บาท ชำระหนี้สงฆ์อีก 1,000 บาท ญาติพี่น้องทำบุญบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาอีก500บวก100เป็น600บาท อุทิศบุญกุศลให้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายและญาติญาติที่ล่วงลับไปเด้อ จึงขออนุโมทนาสาธุ นิพ พานะปัจจโยโหตุ เขานางโซฟาเราเด้อญาติโยมเด้อทั้งหน้าพี่ยังว่างอยู่เด้ แห่งบ่มีผู้อยากนั่ง <coughs> มานั่งทั้งหน้าเนี่ยก็ดีเด้อ นั่งให้เต็มเบิ้ง และนอกจากนั้น <coughs> นายอัครเดช การสูงเนินนอวงเล็บเสียงตะวัน อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวานนี้มาทำบุญคล้ายวันเกิด โยมพ่อโยมแม่บุญพามาผู้บักใหญ่หนึ่ง17 ปี โอ้จะมันใหญ่หลาย ลูกหลวงตาก็ดีว่าสัน ทั้งอ้วนทั้งใหญ่ อันนี้ทำบุญคล้ายวันเกิดถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดบ้านกระบอน จำนวนเงิน 1,600 บาท และนอกจากนั้นนายจิรายุ ศรีชัยยงพาณิชย์วงเล็บโยมเต้ แล้วก็โยมโชติทิวัฒน์ ผลรัศมีวงเล็บทิว ได้โอนปัจจัยมาวันที่16 กันยา 65 เวลา 13:54 น.ธนาคารกรุงศรีทำบุญบำรุงธาตุขันธ์หลวงตา จำนวนเงิน 1,000 บาทเด้อ อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ หากก็มาฮอดฉันบอก
ค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
เอาสาธุสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ <coughs> มาจากคนเนี่ย
สามรอบแล้วค่ะ อันนี้มาจากศรีเมืองใหม่เจ้าค่ะ
ฮะ
มาจากศรีเมืองใหม่
บอก โอ้ อนุโมทนานางนัทนิชา คอทอนบ่ เด็กหญิงอริเซีย อ่านจังไหนเนาะเอิญบ่ เนาะคอทอนนี่เนาะ อันนี้ทำบุญบำรุงพระศาสนา 1,000 บาทเด้ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรจึงขออนุโมทนา สาธุเนาะ เอามีอย่างจัดโหลดเด้อ <coughs> อ้าวขอแจ้ง <coughs> ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบ วันที่20มื้อนี้17เด้อ พี่น้องบ้านเฮาก็ดี <coughs> วันที่20ที่มีงานพิเศษ สันเสาสันเพน <coughs> ตอนเช้าฉันเบาๆ <coughs> บิณฑบาตมาแล้วฉันเบาๆ <coughs> แล้วก็ ทางวัฒนธรรมอำนาจเจริญ เพิ่นว่าโอ้ยขอสถานที่อบประชุมในเด้อท่านเพิ่นว่า เมื่อวานนี้เพิ่นมาถวายบำรุงวัด 10,000 บาท สิพา <coughs> นิมนต์ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ ทั่วจังหวัดอำนาจเจริญ <coughs> ประมาณ <coughs> ศูนย์ เรียกว่าศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ เบิดจังหวัดของเฮานี่มี41ศูนย์ แล้วก็สิมาเบิดทุกศูนย์ <coughs> คันถัวเฉลี่ยแล้วครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ประมาณ50ญาติโยมประมาณ30วัฒนธรรมนี่ประมาณ10ก็รวมเป็น90 <coughs> มาร่วมประชุมแล้วก็ฉันเพล เพิ่นมาขอสถานที่ <coughs> และที่พิเศษบัดนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัด นายทวีบุตรโพน <coughs> เพิ่นมาเป็นผู้ว่า ดูแลประชาชนพี่น้องดีดี ดูแลพระศาสนาดูแลวัดว่าพระศาสนาก็ดีดี บัดนี้เพิ่นสิเกษียณ30 กันยายน เดือนนี้ <coughs> หลวงตาคิดไว้อยากผูกแขนถวายผูกแขนให้เพิ่นจักหน่อย แต่ว่าเหตุพิเศษ คำว่าเหตุพิเศษเหตุแนวใดดี ผูกแขนแล้วก็ชยันโตละจบ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เบิดวัดเฮาเด้อเว้นผู้ดูแลครัว วันที่20นั่น9 โมงเช้า เวลา9 นาฬิกาพร้อมกันที่ อาสนะสงฆ์ ทางเฮานะขึ้นทางเทิงเบิด ถึงนางอาสงฆ์ทั้งเบิด <coughs> ส่วนครูบาอาจารย์มาร่วมประชุมปฏินางเก้าอี้ กับญาติโยม 3 โมงเช้าเฮาพร้อมกัน 3 โมงครึ่งเพิ่นมาฮอด จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็เจริญพรเพิ่นนั่ง ในสถานที่ที่เฮาจัดไว้ แล้วก็ประกอบพิธีผูกแขน หลวงตาเลยว่า <coughs> ทางคณะสงฆ์ก็เป็นตัวแทนหลวงตาก็เป็นตัวแทน และทางราชการก็มีนายอำเภอแน่ และก็ทางสถานีตำรวจภูธรผู้กำกับ ผอ.โรงพยาบาล และก็เทศบาลตำบลหัวตะพานคณิตชาววัง ทางเกษตร ทางโรงเรียนหัวตะพานพิทยาคมเฮา และก็ทางนายกอบต.หนองแก้วเฮา ผู้ซ้ำนี่ ให้ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งเบิดเจริญชัยมงคลคาถา3จบและก็แล้ว <laughs> เหตุพิเศษ <coughs> แต่ว่าเพิ่นก็ภาวนาไว้ก่อนที่กลับเพิ่นว่า ภาวนาร่วมสร้าง <coughs> ตึกสงฆ์อาพาธอำเภอหัวตะพาน ศูนย์รับบริจาคโลหิต ธนาคารเลือด และ ศูนย์การแพทย์จิตเกษมภาวนากิจจาธร คุณพ่อผู้ว่าเพิ่นปรณาไว้100,000 บาทพุ่นเด้ บ่แม่นธรรมดาปานใด เพิ่นใจบุญอีหลี เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาส วัฒนธรรมเพิ่นมาเมื่อวานหลวงตาคุยนำ ว่าอยากผูกแขนให้ผู้ว่าสิมาอยู่เพิ่นว่า กับผู้ว่ามาอยู่กับพอดีเฮาประกอบพิธีเด้อญาติโยมก็ <coughs> รับรู้รับทราบเอาไว้ <coughs> เพื่อประกอบพิธี วันนี้เนาะพี่น้องมาจากยโสบ่ แม่นบ่ ฮะ <laughs> บ่มีผู้ เก่งๆเขียนมาให้หลวงตาจักหน่อยเนี่ยก็บ่ได้เนาะ เขียนปะแปบโหลดเนาะ <coughs> อ้าว หลวงตาแห่งเฒ่าแล้วโหลดบ่คือเก่าไหน คันบ่เขียนตัวใหญ่ๆก็อ่านยาก เฒ่าแล้วโหลดเป็นแนวนั้นยังว่า <coughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เนาะ หลวงตาก็ขอปรารภ